วันนี้พามาชมวัด รัตนเนตรนารามนะ อยู่ที่อำเภอนาดี จังหวัด ปราจีนบุรี แถวๆกบินบุรี เป็นอำเภอนาดี เป็นวัดสถานที่ ท่องเที่ยว น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง นี่ก็เป็นสถานที่กองอำนวยการ อันนี้เป็น พระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรก็คือ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ต่อไปในภัทรกัปนี้ ที่พระพุทธองค์พยากรณ์ว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ที่บุญญาบารมีมาก ชื่อเป็นพระวิริยาธิกะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สร้างบารมีมาก ก็จะมีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรในยุคที่ศีลธรรมเจริญมากๆอีกนาน องค์ปัจจุบันนี้คือพระพุทธโคดมนะ แล้วก็วัดท่านได้สร้างให้ ได้ยินชื่อและให้ก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ที่มีบารมีมากบุญญาบารมีมาก ไหนที่ว่าเปลือกหอยหรืออะไร
เนี่ยเปลือกหอยหมดเลย
โอ้โห
เนี่ยเปลือกหอยหมดเลย
มาดูศิลปะ เปลือกหอยจริงๆอ่ะนะ เนี่ยเป็น ฐานเป็น ฐานเป็นพระพุทธรูป พระพุทธเจ้าองค์ของเรา อันนี้เป็นพระศรีอริยเมตไตรสวยมาก นะ วัดรัตนเนตตาราม สวย มีญาติโยมมาไหว้เป็นเหมือนวัดท่องเที่ยว มีพญานาคเป็น ศิลปะ คนไทยนะ ก็ถ่ายอีกด้านหนึ่งนะ ก็เป็น ศิลปะเป็นวัดที่สวย ไม่คิดว่าใกล้ๆบ้านเราภาคตะวันออกจะมีวัด ศิลปะของช่าง นะก็เป็นที่ท่องเที่ยว ก็ได้ยินโยมบอกว่า ท่านเจ้าอาวาสหรือพระเป็นผู้ ดำริในการสร้างลายศิลปะนี้ ท่านก็สร้างเป็นที่พักผ่อนเป็นที่มากราบไหว้ของสาธุชน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบน นี่ก็ เป็นเปลือกหอย ช่างศิลปะเปลือกหอย ที่วัดนี้นะสวยมากพญานาค เปลือกหอย เดินขึ้นไป ถอดรองเท้าก่อน เดินขึ้นไปละ เดี๋ยวจะถ่ายข้างบนลงมา ช่างออกแบบดี สวยมาก
เออถ่ายกันสองคนตาใหญ่ร้านด้วย
นี่ก็คือพระพุทธรูปพระแก้วมรกต ข้างบน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไป ชมพระพุทธรูปพระแก้วมรกตข้างในนะ ที่ประดิษฐานของฐานพระพุทธรูป อ้างด้วยช่างวิจิตรงดงาม พระแก้วมรกต โอ้ นี่ก็มีระเบียง นี่ยืนอยู่ด้านบน บน มณฑป นี้ก็ เดินได้ รอบอ้าวมีประดิษฐ์พระแก้วมรกตอีกทิศสี่ทิศ ใช่ไหมสี่ทิศนะ อธิษฐานนะ เอาละเดี๋ยวนี้อธิษฐานละ นี่ด้านหลังมีระฆังอ้าวอันนี้ไม่มี มีแต่ระฆังใครจะตีระฆัง อันนี้ฝนก็กำลัง ฝนลงเม็ดแล้ว ก็จะพาไปดูใต้ฐานพระพุทธรูป ซึ่งเป็นมณฑปเป็นหอย ต่างๆมา จัดก่อสร้างนะ อันนี้เป็นในวิหาร ในมณฑปใต้ฐานพระ เข้าไป โยมเข้าไป ให้ แนะนำให้ญาติโยม มาชมมากราบมาไหว้มาเที่ยวที่นี้ศิลปะสวย ดูข้างบนโอ้โห เปลือกหอย ใช่ไหมฝน เปลือกหอยไม่รู้หอยอะไรบ้าง ก็ ช่างเอามา จัด ประดิษฐ์ เป็นที่ประทับ ของพระพุทธรูปนะ
พระเจ้าเจ้าค่ะ
โอ้ในตู้นี้อะไรอ่ะ ของเก่าของโบราณ ต้องดูดีๆนะเนี่ยเดี๋ยวหายได้นะเนี่ยต้องล็อกไว้ <laughs> ภาพแกะ อันนี้อะไรหอยเหรอ จากด้านบน นี่นะเสาที่ ติดด้วยลวดลายหอยเปลือกหอย จัดเป็น ดอกเป็น บอกไม่ถูกนะต้องมาดูเอง เนี่ยเปลือกหอยทั้งนั้นเลย นี่ใต้ฐานพระเปลือกหอย นี่ก็ด้านอีกมุมหนึ่งนะข้างใน ดูเนาะ ลายเปลือกหอยจริงๆนะเนี่ย สวยมาก เสียดายสวยจริงๆสวยงดงามมาก ก็ลองมาเที่ยวกันนะ นี่ก็เดินออก <laughs>
เอาแยกหน่อยก็ได้
นี่ก็ พระพุทธรูป
ติดกับพระอีก
ใช่ไหม อันนี้พระพุทธรูปหรือพระอินทร์โยม
นะคะ
เนี่ย <laughs> สีเขียวเนี่ย
พุทธรูป
พุทธรูปนะ
พุทธรูปค่ะ
พุทธรูปเนาะ <laughs> สวยดีนี่ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะ เป็น บูชาพระราหู เป็น ที่นี่ชื่ออะไรอ่ะ บอกไม่ถูก ก็มี
องคุลีมาน
รูปนะ
ว่าไง
องคุลิมานเหรอไหน แต่ว่านี่สวยงาม วิจิตรงดงามมาก นี่ข้างในก็ บูชาองคุลิมานนะ เขาถ่ายรูปนะโยมไหม <laughs> ถ่ายวิดีโอ โอ้สวยมาก ห้ามนำธูปมาปักด้านใน บทสวดบูชาองคุลิมานยะโตหังภคินิอริยายะ สงสาวก ที่พระพุทธองค์ได้โปรด ก็ สวยเหมือนเดิม หอยเหมือนเดิมนะ หลังลงเพดานเป็นโค้งหอยเหมือนเดิม ไม่รู้จะถ่ายยังไงถ่าย เนี่ยสวยเหมือนเดิมขอให้ ญาติโยมมาชมด้วย ตัวท่านเองนะ ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางไง กบินบุรี อำเภอกบิน อำเภอนาดี วัด รัตนเนตตาราม นี่เดินรอบ ด้านหลัง <coughs> หอยทั้งนั้นเลย เปลือกหอย โยมก็เซียมซี เปลือกหอย รอบแล้วเดินออก ได้เบอร์ไหนล่ะ อ้าวโยม ไปแล้วไปไหนล่ะ เอาไกด์นำไปอีกจุดหนึ่งนะ นี่เป็นเรือน อะไรนะรู้ไหมล่ะฝนเอ้ยเอาตรงไหนก่อน เอาไกด์ผู้นำ อันนี้เป็น ศาลาอะไร ขึ้นไปได้ใช่ไหมนี่ โอ้นี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะ ขึ้นอีกเป็นเรือน ก็ศิลปะเหมือนเดิม ญาติโยมมาก็ โอ้เหมือนเรือนไทย ทำด้วยไม้นะ โอ้ต้องค่อยๆช้าๆนะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดนะถ่ายวิดีโอ เนี่ยบันได มากี่รอบแล้วฝน เอ๊ะ
มาสองสามรอบ
เรามา3จุดนี่ใช่ไหม
เออ
เนี่ย
มีข้างในอยู่ไหม
เรานำไปเลย <laughs> เราเป็นแบบ พาหลวงพี่ไป โอ้ข้างบนนะก็เหมือน ได้ดูหนังแบบ เหมือนเรือนไทยเรือนไม้อ่ะ ก็มี
ฝนตกอย่างแรง
ประดิษฐานพระพุทธรูปฝนตกละ โอ้ สวยมากนะ เป็นเรือนไม้ ก็มีพระพุทธรูปมาก พระพุทธรูปมีพระแก้วพระ สวยมากนะขอเชิญญาติโยมมาเที่ยวกราบมาชมมาถ่ายรูป โอ้ไม่คิดว่าใกล้ๆบ้านเราจะมี ทางวัดท่านได้จัดไว้ อย่างดี แต่จะมืดหน่อย ชุดของรัชกาลรัตนโกสินทร์ครับ
ตอนแรกอ่ะ
นี่ก็เป็นของเก่าอีก พุทธรูปมีไม้แกะสลัก ไหน เดี๋ยวหลวงพี่ไล่ไป ให้ ท่านผู้ชมญาติโยมได้ดูถ้าดู YouTube <laughs> ไหนขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งเหรอ หรือยังไงไหนเอาไปไหนล่ะ ฮะไหนโอ้ อ้าวเดินไปอีก
กล้องแม่อยู่ไหนอะ
ก็
ไม่เก็บเข้ากันบ้างเหรอลูก แม่ถ่าย
ถือว่า สร้างยกย่อง
แก้วมงกตให้ซักมงกตให้แม่หน่อย
ยืนฝั่งนี้อะถูกแล้ว
ยกย่องพระพุทธศาสนาอย่างดีนะเพราะว่าศิลปะ วิจิตรมากวิจิตรงดงามมากเลย แล้วก็ทำด้วยความ ความประณีต
เออ
วิจิตรสวยงามจริงๆเพราะว่าต้องมีช่าง แล้วก็มี
อยากไปวัดที่บ้านพระองค์จัง
ใช้ทุนงบประมาณในการ
เลยว่าพระแก้วมรกต
สร้างเพื่อให้ ชาวพุทธสาธุชนได้
มีองค์นี้ฝน
มาชม เพราะนั้นก็ ต้อง เป็นบุญกุศลของผู้สร้างนะ ของวัด เป็นบุญของเราที่ได้มาชมฟรีๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย <laughs> แต่เราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ไป วันนี้คุ้มนะ นึกว่ามาแบบวัดธรรมดา
รุ่นเก่าเนี่ยหาไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่รู้ว่ามีดีขนาดนี้ แหล่งที่เจริญใจ
นี่กลับไปขอลูกได้มีบ้านมีที่อยู่นะ
ไป ลงต่อไปตรงไหนอ้าวไกด์ แม่ไม่ต้องถ่ายแล้ว หมดยังเนี่ย
ยังไม่หมด
เหงื่อออกแล้ว นะ
คุณด้วยฝน
ไป นี่ก็เดินลงจาก วิหาร เรือนไม้ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเดินลงมาแล้ว
มีของ
แม่ตะเคียน
ไหน เอาอันนี้อะไร พาไปดูเต็นท์อะไรเนี่ยอ๋อเต็นท์เรือแม่ตะเคียนอ๋อ ตะเคียนตานีก็เป็นเทวดา
นี่ข้างในก็มีข้างในเป็น
อ๋อ
ข้างในไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรแต่ข้างนอกก็มีมังกรมีครุฑ ก็ขอถ่าย เรือแม่ตะเคียน ก็เป็นเทพเทวดาที่อยู่สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง เหมือนกับตระกูลยักษ์นาคครุฑคนทัน เป็นเทวดา แม่ตะเคียนก็ให้ ลูกๆถูกหวย ขอหวยแม่ได้
ขอหวยแม่ได้
ถ้าถูกหวยก็จะซื้อชุดซื้ออะไร เครื่องแต่งตัว ถวาย ให้แม่ตะเคียนปูแม่ตะเคียนย่าตะเคียน
อยากถูกหวยเจ้าค่ะ ถูกหวยแบบลูกซื้อบ้านซื้อที่ได้นะเจ้าค่ะ ปวดเด็ก มาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกด้วยเถิด
ถ้าท่านมีฤทธิ์มีเดชก็ดลจิตดลใจให้
มันจะ
ถูกหวย <laughs> ส่วนมากจะมีชื่อในด้านขอหวยนะ
ตามให้ที่บ้านด้วยนะเจ้าค่ะ
ทำไมต้องตามไปให้ที่บ้าน
เจ้าแม่
เอา
ถูเข้าไปถูเข้าไปอ้าวขึ้นไป กราบสรีระสังขาร อดีตเจ้าอาวาสนะ
พ่อกูก็ไม่ยอมเปิดใจ
ก็เป็นเรือนไม้อีกเนาะ โยมเนาะ <laughs> มาครั้งแรก ประทับใจเลยสวย
ข้างล่างมายัง
ไปแล้วจ้ะไปมา3 ที่ละ
ไปตรงข้างล่างนู่นน่ะ
ยังเลยยังไม่ถึงนู่นเลย
ไปทางนู้นนะ
โอ้ไม่รู้ว่าใกล้บ้านเราจะมีขนาดนี้
ดูเมนเขาทำสร้างใหม่
อันนี้ก็คือศาลาโล่ง อ๋อนี่ก็จะได้มากราบสังขาร สรีระสังขาร ของ
หลวงพ่อเข้ามาฝากจากนักต้น
พระครูวิบูลย์อดีตเจ้าอาวาส อันนี้ก็เป็นรูปท่านได้รับพัด
ถ้ามาฝากเข้ามาทีด้วย
จาก สมเด็จพระสังฆราช
มาถึงนี่แล้ว
นะ อดีตเจ้าอาวาสก็คือพระครูวิบูลย์รัตนากร ท่านเกิดเมื่อ1 มีนา ปี 2486โอ้เป็นหลวงปู่ละ ท่านมรณะปี 52บรรจุ ร่างสังขารของหลวงพ่อหลวงปู่หลวง พระครูวิบูลย์รัตนากรนะอดีตเจ้าวาด มาก็มากราบไหว้